กลับเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวร้อนนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะท่านผู้ว่าได้กรุณาพาดิฉันนะคะแล้วก็คุณผู้ชมมาที่ศาลากลางจังหวัดที่ห้องพระยาโบราณ ห้องนี้ที่เรายืนอยู่กับท่านผู้ว่าค่ะโดยปกติแล้วจะเป็นห้องที่ใช้ในการต้อนรับพระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ทูตนะคะเป็นห้องที่มีความสวยงามแล้วก็มีมรดกอันล้ำค่ามากมายอยากให้ท่านผู้ว่าได้พูดถึงความสำคัญของห้องนี้ค่ะ
ครับห้องนี้เป็นห้องที่สร้างเพื่อจะเทิด ยกย่องนะครับและให้เกียรติกับพระยาโบราณราชธานินท์เจ้าเมืองอยุธยาสมุหเทศาภิบาลกรุงเก่านะครับ เมื่อครั้งอดีตสมัยสมัยรัชกาลที่ห้านะครับนั้นเรื่อง ราวของพระยาโบราณราชธานินท์ซึ่งเป็นเจ้าเมืองอยุธยาซึ่งได้สร้างคุณูปการให้แก่ชาวพระนครศรีอยุธยาคือท่านได้ขุดแต่งโบราณสถานแล้วก็เก็บรวบรวมวัตถุโบราณทั้งหมดเนี่ยจนสร้างเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ค่ะ
ในโอกาสต่อมาเนี่ยนะครับในห้องนี้ก็จะมีสิ่งที่สำคัญ ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทั้งในรัชกาลปัจจุบันและก็รัชกาลที่ห้าที่ผ่านมานะครับด้านบนนั้นเป็นพระพุทธนวราชบพิตรเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดซึ่งพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานให้กับจังหวัดทุกจังหวัดนะครับสำหรับด้านล่างนี้เป็นพระแสงราชสัตราประจำเมืองนะครับสมัยพระพุทธเจ้าหลวงนะครับหรือพระบาทสมเด็จพระจุล
ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระแสงราชสัตราที่พระราชทานให้แก่เจ้าเมืองนะเป็นดาบ
ค่ะ
คล้ายกับดาบอาญาสิทธิ์ที่ให้เจ้าเมืองนั้นดูแลราษฎรต่างประเทศพระกันนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสามสิบจังหวัดที่ได้รับพระราชทานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างนี้เป็นเคียวที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงเกี่ยวข้าวที่ทุ่งมะขามหย่องนะเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับ
ค่ะแล้วในครั้งนี้นะคะเราก็จะได้นำเคียวเล่มดังกล่าวซึ่งได้ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะคะให้พระองค์ท่านได้ทอดพระเนตรด้วย
ครับก็จะขอบรมราชานุญาตนำเคียว
ค่ะ
ที่ท่านทรงเกี่ยวข้าวนี่นะครับไปประดิษฐานไว้ที่อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีของชาวอยุธยาซึ่งได้สร้างเป็นพระบรมรูป
อืม
เหมือนของท่านนี่นะครับในขณะที่ทรงเกี่ยวข้าวที่ทุ่งมะขามหย่องบอกเล่าเรื่องราวให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านที่มีต่อชาวพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งหมดเก้าเรื่องด้วยกัน
ค่ะ
เป็นโครงการปิดทองหลังพระของท่านครับ
ค่ะอยากให้ท่านผู้ว่าได้พูดถึงความพิเศษของเคียวเล่มนี้นะคะเพราะว่ามีความงดงามมากจริงๆนะคะตั้งแต่ปลายจนกระทั่งถึงเนี่ยนะคะด้ามเคียวนะคะตรงนี้เนี่ยในช่วงของการที่ที่ได้ทำตั้งแต่ปีสามเก้าเนี่ยค่ะ
เคียวเล่มนี้เป็นฝีมือของชาวอรัญญิกนะครับ
ก็ถือว่ามีชื่อมากในอยุธยานะคะ
ครับ ครับเป็น หมู่บ้านที่มีฝีมือในเรื่องของการทำดาบและ
มีดอืมค่ะ
เคียวเกี่ยวข้าวนะครับพิเศษเล่มนี้เนี่ยเป็นตีด้วยมือของชาวอรัญญิกแล้วก็เป็นด้าม มุกนะครับ โรงรักฝังมุกนะครับซึ่งงดงามมากนะครับ
ค่ะท่านผู้ว่าค่ะเราก็จะเห็นตรงกลางเคียวก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีด้วย
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ก็เป็นเคียวประวัติศาสตร์นะฮะที่ท่านทรงนำพระสวัสดิกรให้ความสำคัญกับเรื่องการเกษตรนะครับและก็ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำไม่ว่าจะเป็นการเก็บน้ำไว้นำน้ำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะ
อืม
ก็นั่นคือหัวใจของการเกษตร
ค่ะ
ถ้าท่านเกษตรกรเนี่ยรู้จักคุณค่าของน้ำรู้จักบริหารจัดการน้ำตามที่ท่านได้พระราชทานพระราโชบายไว้เนี่ยก็จะทำให้เราเป็นเกษตรกรที่ไม่ยากจน
คุณผู้ชมคะจากเคียวที่เมื่อสักครู่เราได้เห็นนะคะหลังจากที่ได้นำขึ้นนะคะถวายเพื่อทอดพระเนตรแล้วนะคะท่านผู้ว่าค่ะเคียวนี้ก็จะนำมาไว้ที่อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ ที่นี่เป็นอนุสรณ์สถานที่เราชาวอยุธยาสร้างให้พระองค์ท่านในวโรกาส แปดสิบสี่ พรรษาพระองค์ท่าน
ค่ะ
นะครับ
นะคะและเคียวจะติดตั้งอยู่ตรงไหนเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะได้พาคุณผู้ชมแล้วก็ทิพย์ไปดูด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ก็สร้างเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
เราใช้เวลาสร้างเนี่ยคืนเดียวเสร็จ
โอ้
เราตั้งแบบแล้วก็ให้พี่น้องชาวอยุธยา สิบหก อำเภอนะครับเท่าที่เขาสมัครใจมาเราก็มาผสมปูนกันเอง
ค่ะ
แล้วก็ส่งกระแป๋งปูนขึ้นไปเทข้างบนตั้งแต่
<laughs>
ห้าโมงเย็นจนเสร็จประมาณตีสาม
ค่ะ
ตีสามแล้วก็เฉลิมพระเกียรติจุดเทียนชัยถวายพระพร นะครับพระนี่ก็เป็นพระประจำวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
สร้างเพื่อถวายในหลวง
ก็เป็นพระประจำพระชนมวาร
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็
อืม
เป็นอนุสรณ์สถานที่คนอยุธยาทั้งหมดเนี่ยรวมใจกันที่ที่จะสร้างให้พระองค์ท่าน ครับที่ด้านหลังองค์พระเนี่ยเนื่องจากองค์พระเป็นพระยืนเพื่อความมั่นคงแข็งแรงเราก็ทำเป็นกำแพง เป็นชิ้นเดียวกับองค์พระนะครับนี้เพื่อให้ด้านหลังเนี่ยมีคุณค่า
ค่ะ
นะครับเราก็ทำเป็นกำแพงที่จะ บอกบอกเรื่องราวของพระเจ้าอยู่หัว
โอ้
ที่ท่านทรงงานให้กับ
สวยมากๆค่ะ
คนอยุธยา นะครับ อันนี้เป็นหินทรายที่แกะสลักโดยฝีมือคนอยุธยาเอง เราเราเลือกเรื่องราวของพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านทรงงานให้กับคนอยุธยาเก้าเรื่องนะครับเก้าเรื่องมาจารึกไว้ที่นี่ กับดวงตราที่เป็นตราสัญลักษณ์ประจำรัชกาลนี้
อืม ค่ะ
นะครับเก้าเรื่อง นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนี้ได้รู้เรื่องราวของพระเจ้าอยู่หัว สิ่งต่างๆหรือภาพต่างๆที่เกิดขึ้นนี่เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
อืม ค่ะ เก้าเรื่องนี้ก็จะถูกถ่ายทอดขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นภาพนี้
เก้าเรื่อง ครับ จากภาพเหตุการณ์จริงๆที่ท่านทรงงานในอยุธยา
ค่ะ
เช่นรูปนี้นะครับทรงตรวจเยี่ยมประชาชน และพื้นที่นาที่ประสบความเสียหายจากน้ำท่วม
ค่ะ
หมู่หนึ่งตำบลบ้านขวางอำเภอมหาราชเมื่อวันศุกร์ที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้านั่นเลยค่ะ
หนึ่งเก้าท่านก็มาเยี่ยมประชาชนครับอันนี้เป็นที่ท่านทรงไปปฏิสันถานกับราษฎรที่ในบ้านของราษฎรเลยไปแบบสามัญชน
ค่ะ อืม ค่ะ
เกี่ยวกับการทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับหมู่สี่ตำบลบางชะนีอำเภอบางบานแปดมกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ท่านมาเปิด พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระ
มราชานุสาวรีย์ ค่ะ พระปรเมนทร์นะคะมหาอานันทมหิดลค่ะ
รัชกาลที่แปด ที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับอันนี้คือภาพทั้งหมดที่มาแกะสลักเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในอยุธยา
ค่ะ
มีภาพถ่ายมีวันเวลาสถานที่
ให้คนได้รู้ได้ศึกษาด้วย
ครับ มีภาพกลางนี่ครับนี่เป็นภาพที่ทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนานะครับที่ทุ่งมะขามหย่องเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ค่ะ
เราทำมาเป็นพระบรมรูปทองเหลืองนะครับนั่นเคียว ที่ท่านใช้ใน การเกี่ยวข้าวในวันนั้นเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนกับเคียวอันนี้
จะเปลี่ยนเป็นของจริงก็คือจะมาไว้ตรงนี้เลยนะคะ
เป็นของจริง ครับ ครับ
โอ้โห
เราก็เชื่อว่าความสูงห้าเมตรกว่าเนี่ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่ไม่มี ทางขึ้นทางลงเนี่ยก็น่าจะ ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มาที่นี่นะครับ ได้รู้เรื่องราวที่คนอยุธยาเนี่ยสร้างถวายท่านและเป็นรู้เรื่องราวที่ท่านทำให้คนอยุธยา
ค่ะ
นะครับ
อืม
ด้านหลังนี่ยัง เป็นเมืองอยุธยาจำลอง นะครับเราขุดหนองน้ำใหม่ขึ้นมาเรียกว่าหนองสโหนโครงการคือหนองสโหนให้คนอยุธยา เดี๋ยวจะพาไปดู
ค่ะ
หนองสโหนแห่งใหม่ของอยุธยาครับ
รวมทั้งเนี่ยมีพระปางสายญาติเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าที่อยุธยาจะมีพระปางสายญาติที่องค์ใหญ่มากอยู่แล้วนะคะ
ครับ
และนี่ก็จะเป็นพระปางสายญาติที่ที่เราสร้างขึ้นมา
เดี๋ยว ทั้งหมดเนี่ยนะครับเรามีหนองสโหน แล้วรอบหนองสโหนเนี่ยเราแบ่งพื้นที่เป็นสิบหกแปลง
ค่ะ
จังหวัดอยุธยาเนี่ยมีสิบหกอำเภอ
อืม
แต่ละอำเภอจะมาสร้างสัญลักษณ์ของอำเภอเขานะครับว่าพอเห็นสิ่งก่อสร้างแล้วทำให้คนนึกถึงว่าเอ้นี่คืออำเภออะไร
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็จะเอาประวัติศาสตร์เรื่องราวความสำคัญของอำเภอเขาเนี่ยมาเล่าให้ในอาคารนั้น
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้มาเล่าให้ฟังนะคะ ในรายการจับประเด็นข่าวร้อนถึงที่มาแล้วก็ความสำคัญนะคะของทุ่งมะขามหย่องนะคะ รวมทั้งวันนี้ยังทำให้เราได้มีโอกาสเห็นมรดกอันล้ำค่าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ได้ทำไว้ให้กับเรานะคะ ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะคะ ท้ายที่สุดนี้อยากจะท่านผู้ว่าได้มีอะไรฝากกับคุณผู้ชมไหมคะ
ครับอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีแห่งนี้เนี่ยครับเป็นอนุสรณ์สถานที่ชาวอยุธยาทั้งหมดเนี่ยตั้งใจสร้างถวายพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเราจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ที่สุดของจังหวัดที่มีทั้งเนื้อหาสาระและก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบริการท่านไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำตลาดบกมีเรื่องราวของอำเภอทั้งสิบหกอำเภอเรื่องราวของพระเจ้าอยู่หัวเรื่องราวของคนอยุธยาทั้งหมด
ค่ะ
ก็จะเปิดในวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม พระบรมราชินีนาถด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากพี่น้องประชาชน ถ้าอยากรู้จักอยุธยารู้จักรากเหง้าของความเป็นคนไทยของเราเชิญมาเที่ยวที่อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างมากอีกครั้งหนึ่งค่ะ